คุณเห็นนั่นไหมฮะ ใช่ฮะ Sturmtiger นั่นแหละ คือ Sturmtiger มันมาจาก Tiger ข้างๆนั่นแหละฮะดูจากเพจล่างก็ได้ ใช่เลยเพจล่างอะถ้าว่ามันเอาตัวถังแบบตัวถังของ Tiger มาใส่ป้อมปืนขนาด สามร้อยแปดสิบ มมจนมากลายเป็น Sturmtiger นั่นแหละฮะแต่ย้ำด้วยว่าตัวถังมันไม่ได้มาจาก Tiger สองนะมาจาก Tiger หนึ่งเว้ย แล้วมาลุยกันดีกว่าเนาะไหนๆก็มี Sturmtiger แล้วคุณจะสองวีสอง co-op ไหมล่ะ แบบให้อีกคนนึงแบบเอานั่นน่ะ อีกคนนึงเล่นทหารไปส่วนเราก็ยัด rocket ใส่แม่มเลย <laughs> เอาแบบไหนก็ได้นะลองดูลองดู โอเคฮะ Opponent Fun เราสู้กับพวกมากันฮะ เอาละเอ่อทีมเรายังไม่สร้าง unit เลยแสดงว่าโหลดช้า mortar mortar ตรงนี้ โอเค สร้าง unit ด้วยพวกสร้าง unit ด้วย สร้างด้วยพวกสร้างด้วย โอ้ไม่สร้างแย่จังเดี๋ยวเราสร้าง mortar มาต่อและตามด้วยเอ่อนั่นแหละ โอ้ไปไหนอะโอ้โลภมากลาภหายนะพวก โอ้มันไปยึดแล้วอะจัดการมันจัดการมันพอปืนไฟไปจัดการมันหน่อยไป เห็นว่ามันยึดแต่ว่าพอปืนไฟไปจัดการหน่อย อืม mortar ช่วยอยู่โอเคโอเค เออไอ้นี่มา โอ้โหคิดยิงหมี มึงบ้าไปแล้วเหรอคือ mortar มันยิงจะบ้าไม่ได้โว้ย เออโอ้แล้วมันไม่ตาย โอ้โห โอ้โห แย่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 โอเค rifleman ศัตรูอ้อม เดี๋ยวเราเอา flamethrower แล้วก็ mortar mortar ถอย mortar ถอยก่อน จุ๋มโอเค โอเค โอเค อ่ะ โอเค ดีมาก เก็บ เดี๋ยวเรารอกำลังรถถังเรามาฮะเดี๋ยวเราจะไม่เรียกอะไรฮะ เนื่องจากว่า นั่นแหละฮะ Sturmtiger boy โอ้โห โคตรเลย โอเค ยึดเสร็จถอยยึดเสร็จถอยยึดเสร็จถอย โอเค เตรียมเรียก Sturmtiger ได้แล้ว โอ้แย่แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเค มาอัญเชิญ Sturmtiger เราพร้อมแล้วสหาย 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 เออ เจ็บไหมอ่ะโหลดโหลดโหลดเร็ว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 ยิง เออ เจ็บ ถูกเวลาไว้ทีมถูกเวลาไว้ Sturmtiger กำลังยิงนิดเดียว ยิง เออ เจ็บ น่าจะเจ็บน่าดูปะทะกับ Sturmtiger พวก ยิงมัน
Nope.
โอ้โหโคตรเลย Sturmtiger มึงถอยมา <laughs> โอ้ แย่แย่แย่เมื่อกี้ มาอีกหนึ่ง Double Sturmtiger เอาดิ เอาดิ double Sturmtiger ยิงมัน อือหือโคตรเลยไม่โดน มันมาถึงฐานแล้วนะ ไอ้ฝั่งนู้นกับฝั่งนู้น ตุมตุมตุม เออ นัดเดียวจบ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งตุ้มดีวัน โอ้โหแม่นยำมากกูจับกูจับพวกกูจับ ฝั่งศัตรูกำลังเสียท่าตอนนี้ เออ
Oh my God, bro.
Sturmtiger มันโอเคกับทหารราบฮะ เกิดอะไรขึ้นหากมี Sturmtiger สามคันอยู่ด้วยกันได้ไหมสี่หนึ่งสี่สองแปดสองไม่ได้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  มี เค วี สองติดมาด้วย โอเค มา I got it Sturmtiger โอ้เดี๋ยว Sturmtiger ระยะกว้างมาก บาดเจ็บสาหัส โอเคเราส่งกำลังถอยก่อน โอ้แย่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  อือหือบาดเจ็บสาหัส Sturmtiger ล่อ Sherman ซับบุ้มไปเลยอะ แล้วก็เราลบไอ้นี่ออกก็ได้นะ เพราะเราจะเล่นแบบ นั่นแหละฮะ Sturmtiger อีกนิดเดียว เออ เรียบร้อย Sturmtiger สองคันแล้วอะ เออ Sturmtiger อ้อฝั่งนี้มา
Target locked.
แม่อือหือบาดเจ็บสาหัส นายเห็นไอ้ mortar นู้นไหม Sturmtiger เอ้ย เอาลีก่อน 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 บาดเจ็บสาหัส <laughs> แล้วก็ flamethrower เห็นนะเฮ้ย อืม เรียบร้อย แล้วก็เรียกกองทัพมา Hunter เหรอ อือหือแหลกเหมือนกันนะน่ะแล้วเป็นทหารราบนี่คือแบบนัดเดียวแตกนะ Sturmtiger โอ้โห นี่มันหน่วยจัดการทหารราบที่หว่า Sturmtiger โหดจัดเลย